ในรายการของ TOYO TIRES SCHAEFFLER ISUZU One Make Race วันนี้อยู่กับผมปรัชญาแสงสว่างครับ แล้วก็อยู่กับพี่ป๊อปนะครับ ชีวิตต้องป๊อปด้วยอีกหนึ่งท่านนะฮะ ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับ เมื่อกี้ลงไปเดินเล่นมาครับน้าหนุนครับ
ครับผม ครับ
โอ้โห เรียกว่ารถทุกคันนะครับ เตรียมความพร้อมเต็มที่เลยนะ สุดยอดเลยน้าหนุน
ก็เรียกจ๋า
นี่เราอยู่ในรุ่นอะไรอ่ะ
C15 ครับ
โอ้ C15 นะครับ รายชื่อที่ส่งมาที่ผมเห็นตรงนี้รู้สึกประมาณเกือบ
ครับผม
20 คันนะ
ครับ เดี๋ยวเราต้องรอรายชื่ออัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรุ่นของ C15 ว่าจะมีใครกันบ้าง
ครับ
นะครับนี่ทยอย ตอนนี้ป่าทางพิษเปิดครับ รถทุกคันต่างเริ่มทยอยออกป่าทางพิษกันเรียบร้อยแล้ว นะครับ
ก็เมื่อกี้ต้องขออภัยนะครับ สัญญาณเสียงมันอาจจะขาดขาดหายหายหน่อยเพราะว่ามันเป็นการเดินทั่วสนามนะครับ เพราะมันก็เลยไกลว่าเราใช้สัญญาณไวเลสนะครับ
ครับผม
ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับอ่ะนะมีคนเขาดูที่ไหนอย่างไรเขามาทักมามั่งมาเนี่ยเขาทักหาน้ามั่งว่าไหน
มีทักมาเรื่อยๆไหนมีใครมั่งไหนลอง
ลองอ่านหน่อยดิลองอ่านหน่อยดินะ มีใครมั่งเนี่ย อะไรเนี่ยเสื้อสวยครับพี่ป๊อปขอตัวหนึ่งแทม
<laughs>
<laughs> ทำไมพวกพี่ๆดูรายการเราจะเป็นแนวนี้หมดเลยนะ นะฮะ
โอ้โหแล้ว
อุ้ยนี่มาแล้วนี่แก๊งนี้พวกไปคิดใช่ไหม
ไปคิดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันน่าจะออกมานี่ไว้ซะเบอร์ 119
โอ้โหนี่ 19ไม่ใช่ใครแล้วฮะ คุณโน้ตแหละฮะ
อ๋อ
คุณโน้ตแหละฮะ
แต่เที่ยวนี้ไม่แน่ผมว่าผมเห็นนักแข่งหน้าใหม่นะในทีมของไวส์อะ
นะ
เดี๋ยวต้องดูรายชื่อก่อน
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวต้องดูรายชื่อก่อนว่าเป็นใคร
ครับสวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีคุณเอกศักดิ์เลสนะครับจากเกียวบุรีรัมย์นะเกียวกรการบุรีรัมย์ครับบอกว่าสวัสดีครับผู้บรรยายที่น่ารักครับจ้า
สวัสดีครับ
คุณเจมส์นะฮะป๋าเจมส์ Happy Birthday ย้อนหลังนะครับป๋าเจมส์ 21 นะครับสวัสดีครับน้าหนุนกับพี่ป๊อปนะครับสวัสดีครับใครแชร์แล้วขอให้รวยนะครับใครแชร์แล้วขอให้รวยรวยรวยถูกหวยนะฮะ
ครับ ฮะ
สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับตอนนี้นะฮะเราเข้ามาสู่การแข่งขันนี้ครับ C15 จะทำการแข่งขันทั้งหมดกี่รอบนะ
C15 นี่ทำการแข่งขันกันทั้งหมด6รอบสนามครับ
6 รอบสนามนะว่าวันนี้มี11รุ่นนะ
ครับ โอ้โหเพียบนะ
เพียบเลยนะ คือคราวที่แล้วเนี่ยนะมีคนบอกว่านาภาคฮามาก
นะ
นาแม่งภาคอย่างกับเรือแข่ง
ฮะ อ้าวแหมเดี๋ยวจะหลับกันซะก่อนเพราะรายการเราเริ่ม on air ตอน 11 โมงใช่ไหม
ถูก
ถึงบ่ายประมาณบ่าย 3ช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วง prime time
ใช่ ช่วงผามถามเลยช่วงกินข้าวอิ่มแล้วง่วงเลย
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีจากไวซ์ลูบิแคนด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนนะ
สวัสดีครับพิธีกรทั้งสอง
เอ๊คุ้นๆเลยเนี่ยนะแหมทุกคนเลยครับเป็นไงครับแฟนคลับครับ FC ครับแหมทำไมแค่100 กว่าคนเองฮะสวัสดีครับไว้ลูบิอันนะครับสวัสดีทุกคนเลยครับมาฮะช่วยกดไลค์กดแชร์ครับความมันมาแล้วนะครับในรุ่นนี้นะครับมาครับ
ครับ
คุณแบงค์บอกว่า คุณแบงค์ธนวัฒน์นะครับบอกว่าเป็น FC พี่ใหม่นะครับจาก เอ็มแม็กนครสวรรค์อ๋อพลังโมจิเอ็มแม็กนครสวรรค์พลังโมจินะอยู่ในอีซูวันเมกเล็ก
อ๋อ
3.0 นะครับ
ครับ
คุณอารันออกอันดับหนึ่งจ้าอารันอย่าบอกว่าอารันเทียนลังสีเหรอ
อารัน อารันเทียนรังสี
เฮ้ยเอารถ power up เนี่ยนะ โอ้โหอารันเทียนโอ้ยนี่สาวสวยจากไว้ฮะโอ้เป็นไงนะโอ้โห
เพราะรักรถจึงไว้ใจครับ
ผมโคตรดีใจเลยวันนี้เป็นวันแรกที่ผมได้พากมา4 ปีเนี่ยนะผมได้ลงไปเห็นเนี่ย
ฮะ คือได้ไปอ่านมอตโต้สโลแกนเขาใช่ไหม
ใช่ ผมอยากเห็นโลโก้สโลแกนชัดๆฮะผมตาไม่ค่อยดีแล้วอิจฉาตากล้องมันมากเลย
อ๋อ ครับ
นะครับ ใครที่คองเชียร์มิล่านะครับบอกเลยครับสนามนี้กลับมาแล้วนะครับกับ C7K Car
ครับ
นะครับนี่ครับคันแรกครับนะใครเอ่ยโอ้ใบรายชื่อไม่มานะครับ140ครับสวัสดีครับคุณอารันครับตื่นยังฮะ ตื่นแล้วนะรถเราไปไหนอ่ะทำไมเอาคันนี้เหรอเปลี่ยนคันนี้เหรออารันเทียนรังสีนั่นเองครับ
ครับ
อารันเทียนรังสีนั่นเองเดี๋ยวให้นะครับแม่รายชื่อมาแล้วครับสดร้อนๆนี่ฮะนี่ฮะโอ้โหดูครับคันนี้ครับกองเชียร์ครับสรันโอ้โหพี่ต้อโอ้โหมากันอย่างใหญ่นี่ฮะนี่ฮะ
มาแล้ว รายชื่อมาร้อนๆเลย นี่ครับ119ครับกิติรัตน์คดมหิตครับ
ไม่ใช่ครับ คะชะมาหิต
คาชามหิต
คะชะมาหิตสวัสดีครับคุณโน้ตและก็เฮียบุ้ยและก็ผองเพื่อนน้องสลันและก็พี่ต้อครับโอ้โห
คาชามหิต เมื่อวานเมื่อคืนมาเจอเฮียบ้วยเขาตรงหน้าโรงแรม
มาครบเลย ครับ ครับเฮ้ย
หน้าเฮียบ้วยบอกโอ้ยนั่งจะซ้อมสักพักฝนตกไม่ได้ซ้อมเลย
ฮะ <laughs> อ๋อใช่ครับ
กิติรัตน์คชามหิตครับในกริดที่2ครับ
ครับ
ไปที่กริดที่3ไม่มีโซเล็กหัวซิม
นี่แหละครับมาแล้วครับเห็นหรือยังครับคนนี้แหละฮะ
เที่ยว ที่แล้วมีแต่รูปเที่ยวนี้มีคำบรรยายด้วย
นี่ฮะโอ้โหนี่คือโอ้นี่ผัวซิมเหรอฮะเอาไม่ใช่เออคนนี้ฮะนี่ใครฮะโอ้โหดูนิ้วดูนิ้ว
127ครับคชาพันธ์แสนงามครับ
โอ้สู้ๆคชาพันธ์ได้ข่าวว่านายติดใจนะแม่มาทุกสนามเลยนะคชาพันธ์เดี๋ยวนี้ขึ้นมาโอ้ยไม่ธรรมดานะอันดับ3 โอ้แล้วคนนี้ฮะคันนี้ฮะหมายเลข39 มูฮัมหมัดป่ะเนี่ย
ครับ โอ้โห มูฮัมหมัดฮาเรนอีแต่ครับ
จ้าสู้ๆนะมูฮัมหมัดอย่าลงจากรถเราต้องไม่ลงจากรถ ถ้าเป็น
เอ๊ะผมเห็นในกริดที่5เหมือนรถเพิ่งมาใหม่นะคันนั้นน่ะ
นะฮะ
iX8 อ่ะ
ก็ข่าวที่แล้วไงของเจ้าก้าไงกาก้า iX8 อ่ะ
อ๋อ
กาก้าฮันเตอร์หมายเลข166ชื่อ
ภัคพลเดชธำรงวัฒน์ครับ
นั่นแหละครับนี่ครับเจ้าตาก้าครับอากาก้าฮันเตอร์กับ RX8 ของเขาเขียวเหนียวซับเลยทีเดียว นี่ฮะพี่ผมครับ
มี
นี่ครับพัฒนาการ20แอมซอยฮะเห็นแอมซอยไหมฮะนี่ฮะหมายเลข270ครับไม่ใช่ใครครับใครครับ
วัชระประณีตครับ
วัชรประดิษฐ์กับพี่เอิร์กนั่นเองสวัสดีพี่เอิร์กสู้ๆนะครับพี่เอิร์กสู้ๆแอมซอยส่งเข้าประกวดนะครับสวัสดีพี่ป๊อปอินเวดด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ป๊อปแหมพี่ผมอีกคนหนึ่งนะครับ
ขั้นต่อไปนี่เราข้ามไปเลยได้ไหม
โอ้โห คนนี้ฮะข้ามมันได้ไหมฮะ
ข้ามไปเลยได้ไหมคันนี้
พี่น้องชาวปราจีนบุรีดูเขาอยู่ฮะไม่
133ครับจ๊อบภากรสกุณศิลปินครับ
นี่แหละครับเจ้าจ๊อบพากรครับ
สุพนะศิลปินขอโทษ
นี่ฮะพี่น้องชาวปราจีนบุรีนะครับที่ดูอยู่ก็เชียร์เขานะครับกุ้งอร่อยมากเลยครับพี่ลมพารารีสอร์ทนะครับกุ้งอร่อยมากครับผมไปมาแล้ว
ครับ
อ้าวต่อไปครับนะจากทีเทค
1 2 3ครับไดฮัตสุฟอนเต้อีก1คันครับคันนี้อำนาจสิริพงษ์วุฒิครับ
สู้ๆครับพี่อำนาจครับแหมวันนี้ขึ้นมาสตาร์ทดีเลยทีเดียวนะครับกลางๆเลยนะครับนี่ฮะ จากทีเทคส่งเข้าประกวดครับนะครับจะถึงไหมฮะ
ถึงครับถึงอยากให้ถึงคันที่10เพราะกองเชียร์เขาเยอะเหลือเกิน
<laughs> อ้าวนี่เจ้าใหม่อ่ะ
SK อะไร วะ
SK Carbon 90
90 สุภวัฒน์เชื้อพลายเวท
ถูกต้องครับเจ้าใหม่ครับสุภวัฒน์เชื้อพายเวทเก่งเซอร์วิสครับพี่เก่งไม่อยู่ครับพี่เก่งไปเรียนต่อเมืองนอกครับ
อ๋อการศึกษาสำคัญที่สุดนะฮะ
ถูกต้องครับไปได้มีการศึกษาบ้างนะครับและคนนี้ครับโอ้โหขวัญใจมหาชนอีกคนครับนะใครเอ่ย
พลังหมูกระทะครับน้องนุ่นครับหมายเลข62ชุติการมวยด
นี่วันนี้เธอมาความพร้อมครับกับ
ี
R7 Racing Team สวัสดี R7 นะครับโอ้โหเครื่องมือช่างคุณภาพดีนะฮะสัญชาติไทย
ครับ มาที่หมายเลข67อีกหนึ่งคันนะครับในกริดสตาร์ทอันดับที่17ครับธีรพัฒน์พิมพาเรือ
นี่หมูบินหมูบินสู้ๆนะหมูบิน พิรพัฒน์นี่ก็โอ้โหแข่งมาทุกเลสเลยทุกสนามของเราเลยไม่เป็นนักแข่งที่ไม่เคยพลาดนี่น้องผม
ครับ 1195นี่จากทีม CEO ครับ
ใช่ครับ
สุชนเกษตรชนครับ
โหบินี่เขามาเพื่องานนี้เลยนะขับรถมาตี 5เพื่อออกมาเลยนะ มาวันนี้แต่เช้าเลยนะแกไม่ยอมมาตั้งแต่เมื่อวานนะ
อ้าว ก็เรียกว่าประหยัดวันนอนไปได้คืนนึงไง
เอ้ยเขามีติดธุระเขาติดธุระทีม CNO เขาส่งมาแค่นี้แหละ
อ๋อ ครับ
นะฮะ
อ่ะ
อ่ะต่อเลยนะ
ยาวกันไปเลยครับ167ครับเป็นสราวุธชัยโกศลครับ111เจษฎาเอี่ยมครอง11ครับภูริลาภเจียมสันติ131พิทักษ์มากุญชรครับ แล้วก็ในส่วนของ110ครับณัฐพลชนเจริญ163รุตสมนัสครับ112สิทธิทัศน์จึงสวนันท์หมายเลข2บัณฑิตแซ่งงครับและหมายเลข103ครับต่อลาภสุหธรรมประภาสครับนี่เป็นในรุ่นของ C15 ครับ
เยอะทีเดียวนะ
เยอะนะ
เยอะทีเดียวเลยนะครับมาครับรักใครชอบใครดูกันที่ไหนอย่างไรนะครับสัญญาณเป็นยังไงครับมาครับส่งแรงใจเชียร์นะครับนักแข่งของท่านนะครับมาแล้วครับนี่ครับไปคิดเนี่ยด้านหลังก็มีนะไปคิดมาเยอะนะครับบอกเลย
ไปคิดมากันเป็นกลุ่มเลยนะ
นะ 8คันนะครับถือว่าน้องๆเยาวชนที่อย่างที่ได้ทราบกันนะครับคือ ก็เข้ามาสู่สนามจากหลังถนนนะครับดีฮะอันนี้ดีครับน่าส่งเสริมมากผมก็ได้คุยกับเจ้าพีเขาบอกว่าทีมนี้ครับพี่ครับเขาน้องๆเขาตั้งใจเข้ามาเลยนะดีดีครับทีนี้
ครับ ครับ คือถ้าเราเห็นอุดมการณ์ในการทำรถอะรวมไปถึงกระทั่งทำให้เจ้าหมอบอย่างเงี้ยโอ้โหเขาทำกันจนแบบวินาทีสุดท้ายทำจ่นมันวิ่งได้เต็มที่อะ
ใช่ ใช นะครับ
เราพูดอย่างนี้ดีกว่า
ได้ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
นะครับ
สวัสดีคุณเอกชัยนะครับ FC พิตตี้สาวไว้ครับชีวิตต้องป๊อปแหมตาเอกรถแกซ่อมไม่เสร็จ โตโยต้าพัทยานะฮะแกไปหมั่งเสียงโสไปฮะ แล้วก็สวัสดีครับคุณพี่มนต์นะครับบอกเชียร์270ครับ
ครับ
โอ้โห270ใครอะนะเชียร์เยอะเลยวัชรปณิตอ๋อพี่เอิร์กเชียร์พี่เอิร์กนั่นเองรถ
270วัชรปณิต มีล่าไง
เจ้าเขาเรียกว่ารถส้มการไฟฟ้าเขาจะเรียกฉายาของเขาพรุ่งนี้นะครับแฟนคลับมิล่า มานะฮะเคคาหมู่บ้านเพนกวินทั้งหลายมานะครับ
ครบองค์เลยฮะ
ครบองค์เลยนะครับเจ้าฉลงเจ้าฉลามบัลลังก์สู่ส่งบนสุมาหมดเลยฮะ
ครบองค์เลยนะ และเดี๋ยวอันนี้แอบบอกไว้ก่อนแต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า
ครับ
ข่าวล่ามาไวไหมสปีกแมนเปลี่ยนรถใหม่ครับ
เหรอ
เดี๋ยวยังไม่บอกว่ารถอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูก่อน
เดี๋ยวรอชม มีเชียร์ CN Loop ด้วยเหรอคุณโบชวนชมครับไปคิด CN Loop ครับ คุณเอกศักดิ์บอกว่า119ครับเพราะรักรถจึงไว้ใจก็เฮียโน้ต
ครับ
นั่นเลยครับของคุณโน้ตครับคชะมหิต กิติรัตน์คชะมหิต
คาชะมหิตผมจะต้องให้มันซึมเข้าไปในเซเรบรัมของสมองฮะ
ใช่ใช่ ผมก็เรียกผิดเหมือนน้ามาแล้วเหมือนนานแหละหลาย
ผมเรียกผิดมาเป็นปีเลยนะ และแกก็ไม่โกรธนะ แต่ผมเรียกผิดมาเป็นปีเลยอะ
นี่ครับคนเชียร์อารันครับอู่นี่ครับบีดีฟ้านะฮะอ้าวนะนี่เรา
ครับ
rolling start ใช่ไหมลืมไปเลย
Rolling start ครับ
โอเค
อ่ะตอนนี้รถทุกคันครับการเตรียมเข้าสู่ทางตรงไปนั้นเดี๋ยวดูขั้นตอนการสตาร์ทครับ ออกสตาร์ทไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับเปิดเกมขึ้นมาที่สวยครับ119กิติรัตน์คัชมหิตกระชากขึ้นมานี่แต่ยังไม่ถึงครับอรัญเทียนรังสีขึ้นมาเป็นอันดับที่1อันดับที่3ที่ตามมาคือคชาพันธ์แสนงาม
โอ้โหมาเป็นก้อนเลยนะ
โอ้แล้วอันดับที่4ที่ตามมาครับหมายเลข270วัชรประนิตครับขึ้นมาเกาะอยู่ในอันดับที่ 4 ครับ
ครับ โอ้โหพี่เอิร์กก็สอดแทรกขึ้นมาได้เอ๊ะเหมือนแหมอารันครับแหมรถเสียการออกไปครับทำให้นี่ครับคุณโน้ตครับกิติรัตน์คชมหิตขึ้นไปเป็นอันดับ1 overall ครับ
โอ้จังหวะเมื่อกี้อรัญเทียนรังสีเหมือนจะเสียเชิงครับในจังหวะสุดทางตรงครับพลาดไปตรงนั้นนี่ทำให้119กิติรัตน์นี่ขึ้นมาเป็นอันดับที่1
ใช่ครับเพราะว่า อารันโอ้ยเหมือนมีฝนหรือเปล่าฮะดูเหมือนนี่ฮะมีไปปัดน้ำฝนเกิดขึ้นแล้วครับเอาแล้วครับ
โอ้โห รุ่นแรกเองนะเนี่ยพี่ป๊อป
นี่ฮะ ใช่ครับจริงๆมันแดดเปรี้ยงมาเลยนะ
รุ่นนี้รุ่นแรกนะ
โอ้โหนี่ครับมาฮะเดี๋ยวไล่เรียงกันไปครับเดี๋ยวรอให้เขาไล่เรียงกันไปนะครับฝนตกซะอย่างนั้นครับ
ครับ เกมตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันดูว่าจะเอายังไงครับเพราะว่าตอนนี้สภาพสนามในสนามตอนนี้ฝนเริ่มลงบางๆผู้นำยังคงเป็นกิติรัตน์คัชมหิตครับ
ฝนรินเบอร์หนึ่งฮะ <laughs> นี่ครับมาแล้วครับนี่ฮะซอโซ่ฮะเมียอะไรนะซิมอะไรผัวซิมอะไรเนี่ยฮะมาแล้วฮะ
เอาแล้วข้างหลังมีปุ๊บไปหนึ่งคันครับไม่แน่ใจว่าเป็นรถของใครครับ
ยังไงครับ แล้วครับ โอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนฮะโอ้โหมาครับนะแหมมีฝนรินแล้วบางๆฮะ
ขชาพันธ์แสนงามครับอันดับที่ 2
เอาหมุนไขหมุน โอ้โหหมุนใหญ่เลย โอ้โหครับนี่แหละครับพอมีฝนลงมานะครับมันก็ทำให้การขับลายปกติต้องเปลี่ยนไปนะครับโอ้โหดูครับดูครับบอกแล้วไม่ทันครับ
ครับ เอ้ย
โอ้โห
อีกแล้ว
RX8 ครับ RX8 ครับผมบอกไม่ทันกันครับว่าให้ระวังให้ดีครับ
โอ้โห โอ้โหกาก้าครับ
กาก้าครับกาก้าฮันเตอร์โอ้โห
ดอกนี้ เต็มเต็มครับเข้ากำแพงไปเลย
เพราะมันดูจากภาพเมื่อกี้ที่เขาออกมาจากโค้งดูนะครับเพื่อนๆดูครับเขามาเต็มเกินไปแล้วปีนแบงค์ตรงนี้ครับเป็นไงครับนะ
166 ครับ
โอ้งวดนี้ฮะ กาก้าครับ
โอ้
รอบแรกเท่านั้นครับโอ้โห
ภัคพลเดชธำรงวิทย์ครับไปแล้ว1คัน
นี่แหละครับพอรถเป็นมันขับอย่างนี้นะฮะโอ้ย
ตอนนี้เกมมันต้องเปลี่ยนแล้วพี่ในเรื่องของการประคองลายเพราะว่า
แล้วเจอฝน
track ตอนนี้คือน่ากลัวที่สุดเพราะมันกึ่งแห้งกึ่งเปียก
ใช่ ครับ
คือถ้ามันจะเปียกไปเลยก็เปียกไปเลยแต่
เปียกไปเลยแต่นี่มันเหมือนเขาเรียกอะไรมันลื่นเหมือนโคลนอ่ะให้มันลื่นเลย
แห้งก็แห้งไปเลยไง อ้าวหลุดไปอีก1คัน167ครับ
แอมซอยบุญญาออโต้เน็กสเตอร์ใครครับ 167แหมแล้วอยู่ในจุดตรงนั้นด้วยนะครับค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียวครับนี่ครับพลังหมูกระทะนะครับ
สราวุธชัยโกศล
race แรกของเธอก็ค่อยๆไปฮะเยอะเยอะลงเยอะ
ตอนนี้ขยับขึ้นไปเป็นอันดับที่3แล้วนะครับสำหรับชุติการมวยดี
ฮะ ชุติการมวยดีอันดับ3ออโอ้โห
ก็อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปฮะ
ช่วงนี้เขาวุ่นๆกันนะ
ใช่
ฉันไปดีกว่านะฉันไปสั่งหมูกระทะของฉันนะ โอ้โหนี่ครับอารันเทียรังสีครับขึ้นมาเป็นอันดับ2อครับแหมวันนี้เขาใช้รถคันนี้ครับ140นะจาก Power Up นะฮะคือ Power Up เนี่ยเขาก็ทำรถให้กับทางทีมของอารันเทียรังสี
ครับ
นะฮะแล้วก็มีอู่บีฟาสอีกคนหนึ่ง
ครับ
นี่ครับผู้นำครับใครครับพี่
คนผู้นำตอนนี้เป็นกิติรัตน์คชมหิตครับจากไวส์ครับอันดับที่1อันดับที่2นี่เป็นของ อารันเทียนรังสีครับอันดับที่3นี่เป็นของมูฮัมหมัดอาเดนอีแตอันดับที่4นี่เป็นชุติการมวยดีครับ
มาแล้วครับ R7 ครับ R7 ต้องส่งใจครับนี่เขาบอกมาครับนุ่นบอกว่าที่ออฟฟิศ R7 นี่เปิดดูทุกครั้งเลยที่เรามาแข่ง
ใช่
สวัสดีพี่น้องชาว R7 ที่ดูอยู่ที่ออฟฟิศด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้นุ่นบอกว่าขอย่องๆก่อนพี่แข่งหลาย race นี่ครับเจ้าจ๊อบครับเจ้าจ๊อบกากรก็มาครับนี่ครับตามมาด้วยไปคิดอีก2คันครับแล้วก็มีนี่ฮะเจ้าใหม่ฮะใหม่นี่ก็เป็นผู้นำ overall ใน race ของเขาอยู่นะฮะ
ครับ
คะแนนนำประจำปีเขานำแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเปิดไพ่ลายประคองแล้วครับไปเรื่อยๆ
นี่ เปิดไพ่ลายประคองเลยนะเปิดไพ่เลยนะ
ครับ
โอ้โหนะหนุนนี่เปิดไพ่กันเลยทีเดียว1-1-2ใครนะ
1-1 สิทธิทัศน์จึงสวนันท์ครับ
อ๋ออยู่ในคลาส B นะเอาแล้วครับทุกคนต้องเปลี่ยนลายกันแล้วเปลี่ยนลายกันทีฮะ ตอนซ้อมแห้งฮะ ตอน qualify ไฟแห้งฮะตอนขับก็ต้องมาลำย่องๆกันแล้ว เพื่อนๆเคยเห็นไหมรองเท้ายางสลิปเวลาเราเดินไปตลาดนัดแล้วมันลื่นนะ นี่ครับพี่เอิร์ธครับ270ครับอยู่ตรงนี้ครับยังไม่ไปไหนครับวัชรปณิต นะครับอยู่อันดับ7อนะครับเจ้าจ๊อบแซงไงเลยฮะเจ้าจ๊อบฮะ
จ๊อบบอกไปเรื่อยๆครับตอนนี้
โหเจ้าจ๊อบแซงไงเลยฮะ ไปแล้วจ๊อบบอกขอไปดีกว่าครับ ไม่ได้ขับนานครับจ๊อบหายไปหลายสนามครับ
หลังจากโดนเราเขาเรียกนะลุมถึงในแชทมานานแสนนาน
ถูกครับเพราะเรา
คราวนี้ทนไม่ได้
นะรู้ไหมเราเรียกเขาต้องกลับมาหลายคนเลยนะเนี่ย เรียกจนกลับมาหลายคน คือสนามนี้ต้องบอกงี้ครับมันเป็น Road to บุรีรัมย์เพราะมันจะมี
ครับ
Ticket to บุรีรัมย์นะครับก็คือใครที่มาลงสนามต้องมีอย่างน้อย2สนามเพื่อจะได้ไปบุรีรัมย์
ครับ สังเกตง่ายๆครับตรงที่ใต้คาดหน้าครับจะมีสติ๊กเกอร์แผ่นเล็กๆอยู่แผ่นหนึ่งก็คือต้องมีสติ๊กเกอร์เนี้ย2แผ่น
สีชมพู ถูก Road to บุรีรัมย์นะครับ Road to บุรีรัมย์มาแล้วเป็นยังไงครับกองเชียร์ครับเป็นยังไงฮะแข่งไหมครับพี่เขาบอกแข่งยังก็เนี่ยฮะแข่งอยู่นะนี่แข่งนะฮะ
ถึงจะได้ไปบุรีรัมย์ ครับ ผู้นำตอนนี้ยังคงเป็น119ครับกิติรัตน์คชามหิตครับอันดับที่2เป็นอารันเทียรังสี อันดับที่3เป็นมูฮัมหมัดอาเรนอิเตอันดับที่4เป็นชุติการมวยดีครับ
เอาครับโอ้โหเอาหมุนไปอีกแล้วครับโอ้โหทูนไบโอ๊ตครับ
เอาหมุนไปครับ บัณฑิตแซ่โง่ครับ
ครับ บัณฑิตแซงโอครับหมุนไปครับ ยังไปต่อได้ครับกลับมาฮะ นี่ฮะภาพช้ามาแล้วครับตอนนี้ครับแหวบ
ซ้ายขวา
แหว บแหวบแหวบนี่ดิบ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 
ดึง
ไม่อยู่อ๋อเจอตรงนี้ฮะ
ครับ
ตกใจฮะหักพวงมาลัยกลับแป๊บไม่ทันนะโอ้
โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี้นี่ลื่นนะครับ
สไลด์โชว์ซะหน่อยฮะให้เด็กมันดูฮะ <laughs> ดูครับนี่เขาแข่งกันอยู่นะครับนี่ฮะหมายเลข195ฮะสุชนเกตรชนนะครับนี่จากทีม CEO ครับนี่ฮะเขาสุดยอดมากเลยฮะตื่นเช้าขับรถมาเพื่อแข่งฮะ
ครับ
โอ้โหน้องแม่งใจถึงจริงนี่ไปคิดอีกกลุ่มหนึ่งครับไปคิดอีกคนหนึ่งครับหมายเลข11ครับ
11นี่
ภูริลาภเจียมสินดีนะครับซึ่งอยู่ในคลาส B นั่นเองครับ คือต้องบอกงี้ครับในแต่ละรุ่นเนี่ยเขาจะมีหลายๆคลาสรวมกันนะครับ ภาพตัดมาตรงนี้ครับกับ R7 Racing ครับกันนี้ครับไม่ใช่ใครครับโอ้โหน้องนุ่นนั่นเองครับพลังหมูกระทะครับโดนกดดันโดยหมายเลข67กับธีรพัฒน์พิมพาเรือ
ดูจากแววตรงนี้ขับหน้ากับขับสี่นี่ขับสี่ได้เปรียบแน่นอนถ้าไฟเต็มนะ
เป็นไงฮะ เหรอฮะ
แต่อย่างที่บอกว่าสภาพสนามตอนนี้มันค่อนข้างจะลื่น
ก็ดูดิฮะเห็นไหมฮะ
ครับ
เห็นตัวอย่าง <laughs> มันรอบเดียวเท่านั้นนะแล้วมันเพิ่งตกอะเนาะ มันเพิ่งตกแล้วเนี่ยตรงนี้มันอยู่ในจุดที่มันหวาดเสียวนะมันหวาดเสียวทำให้ในโค้ง
ครับ
S2 ไม่มีใครกล้าใส่เต็มแล้ว นะเพราะกลัวเดี๋ยวจะหลุดไปลงบ่อกรวดรีวิวกันทั้งนั้นหมดนะครับ เอาครับมาครับเหลืออีกเพียง2รอบนะครับ2รอบเท่านั้นมันเร็วจัง
ผู้นำก็ยังคงเป็นของกิติรัตน์คชามหิตครับอันดับที่1อันดับที่2อรันเทียนรังสี อันดับที่3 เป็นมูฮัมหมัดอาเรนอีแตครับ
นี่ เฮ้ยนี่มันหน้าอะไรเนี่ยเซฟิโลหน้า GTR เลยนะ
หน้า
<laughs>
ER34
ใช่ไหม
บอกแล้วเซฟิโลนี่เขาเป็นรถที่เกิดมาเพื่อเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับทำได้ทุกอย่าง
จริง สุดยอดนะอยากเป็นอะไรก็เป็นเนาะ
ใช่
เขาทำได้เหมือนหมดอ่ะ131เนี่ยใครอ่ะ131นะมีชื่อเขาไหม
131นี้ครับพิทักษ์มาคุณทรครับ
โอ้ตาพิทักษ์ แกใจรักจริงๆนะ นี่ครับ90ครับ90ก็ไปพยายามลากกันนี่ในสนามนี่มันเร็วมากนะครับแต่ที่เราเห็นเป็นช้าๆเนี่ยมันเป็นคือภาพมันมุมช้า
ครับ
จริงๆเขาเร็วมากครับดูในสนามนี่ดูไม่ทันเลยครับแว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 บไปเลยฮะ
แล้วดูน้ำที่มันดีขึ้นมาก็ได้นะ
เป็นไงฮะนี่ครับดูครับนี่ครับนี่แหละครับเขาบอกในคุณน้องเขาบอกผมว่าในสนามนี้ผมขับผมไม่แน่ใจว่าจะขับได้ดีหรือเปล่าแล้วดูเขาขับ
หนึ่ง สบายๆเลยครับตอนนี้ และที่สำคัญครับวิ่งในรอบสุดท้ายแล้วครับสำหรับ119กิติรัตน์คชามหิต
นี่ครับ นี่ครับเจ้าสำนักไว้เลยครับแล้วเจ้าสำนักผมไม่อยากจะพูดเลยเพราะเวลาผมพูดถึงรถคันไหนชอบมีออกการออกนะคราวที่แล้วเขาก็พูดอย่างนี้ นักแข่งบอกพี่ฮะพี่อย่าเรียกผมมากฮะ
จับคันไหนคันนั้น
จับคันไหนคันนั้นไปหมดนะ
ไปหมด
โอ้มาครับมาต่อตรงนี้ครับรอบสุดท้ายแล้วครับนะครับตอนนี้ผู้นำยังเป็นของใครครับนะครับ
กิติรักษ์คชมหิตครับอันดับที่1อันดับที่2เป็นของอาราเทนรังสีเอาแล้วยังไงครับ90 ลายแปลกๆครับเหมือนจะหมุน
อ้าว
สุภวัฒน์เชื้อพลายเวท
เจ้าใหม่ครับเนี่ยมันย่องย่องกันหมดเลยฮะ โอ้ตกอย่างงี้ ตกให้แบบว่าใจตุ้มตุ้มต่อมๆนะ
ครับ
เอาไปครับมาครับเข้าสู่รอบสุดท้ายกันหมดแล้วครับมาครับเข้าสู่รอบสุดท้ายกันหมดแล้วครับ พี่น้องช่วยแชร์กันนิดนึงนะครับแหมตื่นหรือยังฮะ ถึงหรือยังครับตามครับตามครับมาฮะ หมายเลข11เขาบอกว่าพี่ดอมมาเอง พี่ดอมเลยฮะหมายเลข11ภูริลาบเหรอ
11 ภูริลาภเจมส์สันตินะ ไอ ER34 อะ
ภูริลาบหมายเลข11ก็นี่เนี่ยไปคิดดิ
อ๋อไปคิด
ภูริลาบไปคิด นี่ครับมาแล้วครับผู้นำครับจะเข้ารับธงหมากรุกแล้วครับนะครับ
สบายๆแล้วครับตอนนี้
สบายเนาะผมว่าอุ้ยแกขับดีขึ้นเยอะนะพี่โน้ตครับ
ครับ นี่ขนาดว่าสภาพสนามค่อนข้างลื่นนะ ถ้าสภาพสนาม ค่อนข้างแห้งกว่านี้ผมว่าอาจจะสนุกกว่านี้เยอะ
โอ้สนุกกว่านี้แน่นอน ไม่ไรครับฝีมือฮะบอกแล้วนี่ครับสนามนี้ครับชมหน้าผู้ชนะครับ
เรียบร้อยครับอันดับที่1เป็นของกิติรัตน์คชมหิตครับ อันดับที่2เป็นของอารันเทียนรังสี เดี๋ยวรออันดับที่3สักนิดนึงก่อนนะครับอันดับที่3ตอนนี้ยังไม่เข้ารับธง
ครับดีจริงๆมาแล้วซิดดิฟโชว์เหรอเฮ้ย
เฮ้ยอย่าเสียของ
ใจเย็นๆดิหู
อย่าเสียของรอบสุดท้ายแล้ว มูฮัมหมัดอาเลอีแตครับอันดับที่3ครับ
โอ้ย
อันดับที่4ชุติการมวยดีอันดับที่5เป็นธีรพัฒน์พิมพาเหลือ5อันดับแรกครับ
โอ้สุดยอดเลยใจหายเลยเนี่ยหมายเลข39เนี่ยอะโอ้โหแกจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วจะม้วนโชว์ด้วยแล้วมูฮัมหมัด อ่ะนี่รุ่นแรกนะครับมันมีฝนตกมาครับทำให้มันแบบการแข่งขันมันก็ย่องๆนิดนึงนะ
ทีนี้ถ้าเกมมันแบบนี้เดี๋ยวต้องดูในรุ่นหน้าครับ
เป็นไงครับรุ่นหน้า
น่าจะสนุกแน่นอนเพราะเป็นต้นรุ่นต่อไปเป็นการแข่งขันในรุ่นของ F6 นะครับนี่ครับชมหน้าแชมป์ครับกิติรัตน์คชมหิตครับจาก
โอ้ F6
Vice Automotive Liquid ครับ ก็อย่างที่บอกครับสภาพสนามหลังจากเริ่มทำการสตาร์ทก็มีฝนลงมาเล็กน้อยนะครับทำให้เกมนี้ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลยทีเดียวเหมือนกันสรุป5อันดับแรกครับอันดับ1กิติรัตน์คชมหิตอันดับที่2อรันเทียนรังสีอันดับที่3มูฮัมหมัดอาเดนอีแต่อันดับที่4ชุติการมวยดีครับอันดับที่5เป็นของธีรพัฒน์พิมพาเหลือครับ5อันดับ overall ในรุ่นของ C15 ครับความมันความสนุกสนานจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมไฮไลท์และไปชมสิ่งน่าสนใจสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันต่อครับ